Super Review Podcast สร้างสรรค์สาระและบันเทิง
The devil made me do it.
สารคดี The Devil on Trial พิพากษาปีศาจฉายในปี สองพันยี่สิบสาม จาก Netflix ก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง โดยนำเสนอภาพจริง ฟุตเทจจริง และเสียงจริง คดีของคนที่อ้างว่าถูกปีศาจเข้าสิง ทำให้เรื่องราวนั้นเลวร้าย จนกลายเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในคอนเนคติคัตในช่วงทศวรรษที่ แปดสิบ นะครับ ซึ่งก็เป็นการนำเสนอการต่อสู้ระหว่างความดีกับความชั่วครับ เดวิดแกรสเซลมาเล่าเรื่องราวปีศาจเข้าสิงเขาตอนอายุ สิบเอ็ด ปี เขาก็เป็นลูกชายของคู่รักคู่หนึ่งในบรุกฟิลด์ที่ครั้งหนึ่งมีพฤติกรรมแปลกๆ และเกี่ยวข้องกับอาร์นี่จอห์นสัน ชายที่ก่อเหตุฆาตกรรม และก็อ้างว่าทำไปเพราะถูกปีศาจเข้าสิงเป็นผู้บงการครับ เขาอยากเล่าเรื่องราวที่ถูกต้องนั้นให้ทุกคนฟังนะครับ เดวิดก็เป็นเด็กแบบเงียบๆ อยู่กับเพื่อนและเล่นแบบมีความสุขเหมือนเด็กทั่วไป เป็นปกติสุขแบบครอบครัวทั่วไป แต่เรื่องนั้นมันเริ่มต้นตั้งที่เดบบี้ พี่สาวของเดวิดที่คบหากับอาร์นี่จอห์นสัน ได้ไปเจอบ้านหลังหนึ่งที่นิวทาวน์ จึงย้ายไปอยู่ที่นั่นด้วยกัน และก็วางแผนจะแต่งงานกันครับ ในวันที่ สอง กรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครอบครัวของแกรสเซลได้ไปช่วยเดบบี้กับอาร์นี่ย้ายบ้าน เมื่อไปถึงบ้านหลังใหม่ทุกคนก็รู้สึกว่าบ้านหลังเนี้ยมันมีความแปลกและไม่สามารถอธิบายได้นะครับ ทุกคนเนี่ยช่วยกันทำความสะอาดบ้าน ส่วนเดวิดทำความสะอาดในห้องนอนใหญ่เพียงคนเดียว ไม่นานเดวิดก็วิ่งออกจากห้องนอนนั้นออกไปนอกบ้าน แสดงความหวาดกลัวอะไรบางอย่างที่อยู่ในห้องนอน เขาอยากกลับบ้านให้ได้ แต่แม่บอกว่าให้ทำงานให้เสร็จถึงจะกลับได้ แต่เขาก็ไม่ได้บอกเหตุผลหรือสิ่งที่เขาเห็นในห้องนอนนั้นว่าคืออะไร ทุกคนกลับบ้านกินข้าวเย็นด้วยกัน ทุกอย่างดูเหมือนว่าจะปกติ แต่เดวิดก็แสดงอาการบางอย่างที่มันกวนใจเขา จากนั้นเดวิดก็เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านของพี่สาวให้ทุกคนได้ฟัง ในห้องนอนเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ด้วย กำลังจ้องมองเขาทำงาน จากนั้นมันก็ผลักเดวิดจนล้มลงบนเตียง สิ่งที่เห็นก็คือปีศาจแต่งตัวด้วยชุดในวันฮาโลวีน ดวงตาสีดำขลับเหมือนกับก้อนถ่าน มันพูดกับเขาให้ระวังตัว มันจะเอาวิญญาณของเขาไป เขากลัวมากจนต้องวิ่งหนีออกมานอกห้อง และในคืนนั้นเองเดวิดนอนไม่หลับ รู้สึกว่ามีบางอย่างเข้าใกล้เขา เข้าใกล้บ้านมากขึ้น และกำลังยืนมองเขาจากนอกบ้าน จูดี้แม่ก็เริ่มกังวลเรื่องของลูกชาย จึงโทรศัพท์ไปหาคุณพ่อเดนิส ขอให้มาประกอบพิธีกรรมที่บ้าน คุณพ่อก็มาที่บ้านพร้อมกับของศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นน้ำมนต์ กำยาน ไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์ในการปัดเป่าทั้งบ้าน ทุกคนนั้นรู้สึกสบายใจขึ้น แต่ก็หารู้ไม่ว่าความสยองขวัญและการคุกคามจากปีศาจนั้นเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น คืนนั้นประมาณตีสามเดวิดกรีดร้องเสียงดังลั่นบ้านมันมาแล้วมันจะลงโทษผมจากนั้นบ้านก็สั่นสะเทือนราวกับว่ามีคนขับรถบรรทุกมาชนบ้านเสียงเหมือนกับบ้านนั้นจะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆไฟติดติดดับดับแก้วตกแตกเดวิดก็ตะโกนว่ามันมาแล้วมันมาแล้วอยู่ตลอดเวลา เหตุการณ์ดำเนินไปประมาณสี่สิบวินาที จากนั้นทุกอย่างก็สงบลงทุกคนรู้ว่าถูกปีศาจจัดการเข้าให้แล้วและจะไม่ยอมให้ผีหรือปีศาจตนใดมารังควานหรือขับไล่พวกเขาออกจากบ้านไปได้ ครอบครัวแกสเซลจึงรีบหาคนมาช่วยทันที และเรื่องนี้ก็ดันไปเข้าหูเอ็ดและลอเรนวอร์เรนนักปีศาจวิทยา demonologist ชื่อดังที่ประกอบพิธีกรรมการขับไล่ผีและปีศาจมานับพันครั้งทั่วโลก และคดีที่ทำให้ทั้งคู่รักวอร์เรนนั้นโด่งดังมากที่สุดก็คือคดีชายหนุ่มที่ฆ่าพ่อแม่และพี่น้องสี่คนอย่างเลือดเย็นในบ้านหลังหนึ่งที่อเมตี้วิลจึงกลายมาเป็นหนังสือขายดีกับหนังขายดีที่ชื่อว่า The Amityville Horror หรือผีทวงบ้าน ซึ่งเดบบี้เป็นคนโทรศัพท์ไปหาเอ็ดวอร์เรนให้มาช่วยซึ่งเอ็ดก็รับปากและก็พาหมอมาที่บ้านของเดบบี้ด้วย เมื่อคู่รักวอร์เรนมาถึงก็ให้หมอพาตัวเดวิดไปตรวจผลการตรวจก็ปกติดีทุกอย่างทั้งร่างกายและจิตใจจากนั้นคู่รักวอร์เรนก็ให้ครอบครัวแกสเซลตอบคำถามของเขาอย่างตรงไปตรงมาโดยมีการบันทึกเสียงเอาไว้ด้วยถามความรู้สึกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเดวิดปีศาจที่จะเอาตัวเดวิดไปและในคืนที่ปีศาจคุกคามอย่างรุนแรง คู่รักวอร์เรนสนใจคดีนี้มากแต่เขาก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงพอต้องเห็นกับตาตัวเองให้ได้ซะก่อนต้องสัมผัสให้ได้ก่อนถึงจะพูดได้อย่างเต็มปากว่าบ้านหลังเนี้ยถูกปีศาจคุกคามและยอมเชื่อว่าเดวิดนั้นถูกปีศาจเข้าสิงจริงๆในคืนนั้นเองเอ็ดได้ท้าทายปีศาจให้ปรากฏตัวใช้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ซัดไปทั่วบ้านใช้ไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์ตามวิธีที่หมอปราบผีหรือนักปีศาจวิทยาใช้กัน และในระหว่างประกอบพิธีเขาก็รู้สึกว่าเห็นอะไรบางอย่างตัวเป็นๆโผล่เข้ามาในบ้านเขาท้าทายปีศาจว่าถ้ามีตัวตนจริงก็ให้เคาะถึงสามครั้งจากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นสามครั้งจริงเหมือนมีคนใช้ค้อนขนาดใหญ่ทุบบ้านพร้อมกับไฟติดๆดับๆทุกคนรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เดวิดก็พูดว่า เราทุกคนจะต้องถูกลงโทษ จากนั้นรอเรนก็เดินไปทั่วบ้านเธอกระซิบบอกเอ็ดว่าเห็นมวลสีดำขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังของเดวิดเธอบอกว่านั่นคือปีศาจไม่ใช่ผีแต่ทุกคนก็ไม่ได้เห็นเหมือนเธอทุกคนนั้นกลัวทั้งบ้าน จากนั้นก็เล่าว่าการสิงสู่ของปีศาจนั้นมีอยู่ห้าขั้นตอนก็คือเริ่มจากการยินยอมที่เผลออนุญาตให้สิ่งนั้นเข้าครอบงำเช่นการเล่นกระดานผีจากนั้นผีก็ตามมาที่บ้านจากนั้นก็ครอบงำจิตใจบุคคลจะเผลอมีพฤติกรรมที่มีความรุนแรงมากขึ้นจากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการสิงโดยสมบูรณ์โดยดวงวิญญาณของบุคคลนั้นไม่ได้อยู่ในร่างแล้วแต่เป็นปีศาจเข้ามาสิงแทน คนที่ถูกสิงนั้นจะทำตัวต่างจากเดิม พฤติกรรมจะไม่เหมือนเดิม ปีศาจควบคุมความคิดส่งสารผ่านเขา และแสดงอารมณ์ร้ายมากขึ้น ซึ่งคู่รักวอร์เรนได้ให้ครอบครัวแกสเซลติดต่อไปที่โบสถ์ แต่โบสถ์ก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนัก เอ็ดจึงหาทางช่วยอีกทาง โดยทุกคนในบ้านจะต้องบันทึกทุกอย่างที่มันผิดปกติ เพื่อที่เอ็ดจะได้นำหลักฐานนั้นไปมอบให้กับอัครสังฆราชบิทพอร์ต ตัดสินใจว่าคริสตจักรนั้นจะส่งคนมาช่วยในการประกอบพิธีขับไล่ปีศาจหรือไม่ และเตือนให้ทุกคนในบ้านนั้นต้องป้องกันตัวอยู่ตลอดเวลา ทุกคนในบ้านก็ไปซื้ออุปกรณ์บันทึกเสียงและกล้องโพลารอยด์มาบันทึกเหตุการณ์ และช่วยกันผลัดกันเฝ้าเดวิดทุกคืน จากนั้นในคืนหนึ่งก็สังเกตเห็นว่าเดวิดนั้นมีพฤติกรรมแปลกประหลาดก่อนจะสลบไป ระหว่างนั้นก็มีการบันทึกเสียงของเดวิดเอาไว้ด้วย ซึ่งสิ่งที่พูดออกมานั้นก็ไม่ใช่เสียงของตัวเดวิดเลย ตัวเขาพูดว่า สวัสดี แกตาย แม่ถามว่ามันคือตัวอะไร แต่ปีศาจก็บอกว่าไม่ใช่ธุระอะไรของแก แม่สั่งให้เจ้าปีศาจออกจากร่างของเดวิด เจ้าปีศาจในร่างของเดวิดก็เริ่มด่าทอ และเริ่มใช้ถ้อยคำหยาบคาย แกตาย และก็ร้องคำราม แม่พยายามไล่แต่ก็ไม่เป็นผล สั่งให้คนไปตามตัวบาทหลวงมาช่วย และก็เริ่มช่วยกันสวดมนต์ตามพระคัมภีร์ไบเบิลเพื่อขับไล่ ระหว่างนั้นปีศาจในร่างของเดวิดก็กรีดร้องอีก สลับกับการหัวเราะเยาะ ทุกคนในบ้านทำอะไรไม่ถูก ได้แต่หวาดกลัวเท่านั้น ในคืนต่อๆมาปีศาจในร่างของเดวิดก็เริ่มทำรุนแรงมากขึ้น โดยการบีบคอแม่และบีบคอทุกคนในบ้าน บางครั้งเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นนานหลายนาที บางครั้งเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นนับชั่วโมง ทุกครั้งเมื่อเดวิดมีสติขึ้นมา เขาก็จำอะไรเหล่านั้นไม่ได้เลย แต่สิ่งที่ทำให้ครอบครัวนี้รู้สึกว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยก็คือ พ่อไม่เชื่อว่าเหตุการณ์เนี้ยที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งเหนือธรรมชาติ และเมื่อเดวิดนั้นมีอาการทางจิต และสิ่งที่ทุกคนรับรู้มันก็เป็นเพียงแค่อุปทานหมู่เท่านั้น และชอบปลีกตัวออกไป กว่าจะรับรู้ความจริงที่เกิดขึ้น ก็แทบไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้ว จูดี้จึงตัดสินใจโทรศัพท์ไปหาคู่รักวอร์เรนอีกครั้ง เล่าเรื่องราวทุกอย่าง ส่งหลักฐานให้ดู ทั้งสองจึงวิเคราะห์ว่าเดวิดนั้นกำลังอยู่ในระยะถูกสิง วัตถุประสงค์ของเจ้าปีศาจก็คือทำให้คนในครอบครัวนั้นเสียชีวิต หรือไปฆ่าผู้อื่นให้เสียชีวิต จูดี้กลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นนี้มาก เอ็ดจึงเสนอว่าครอบครัวนี้จะต้องได้รับการประกอบพิธีขับไล่ผีหรือปีศาจทันที ซึ่งในระหว่างการประกอบพิธีนั้น เหตุการณ์จะน่ากลัวอย่างที่สุด เพราะปีศาจจะต้องสู้กลับและตอบโต้แบบเอาเป็นเอาตาย จากนั้นก็พาตัวเดวิดไปประกอบพิธีการขับไล่ ซึ่งต้องผ่านเอกสารและขั้นตอนมากมาย เมื่อโบสถ์ได้เห็นหลักฐานทั้งหมดที่เอ็ดส่งไปก็วิเคราะห์ได้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องจริงและอันตรายมากต้องมีคนมาช่วยเหลือทำให้คาร์ดินัลในชุดสีแดงมาที่บ้านของแกรสเซลทันที จากนั้นครอบครัวแกรสเซลถูกนำตัวไปที่โบสถ์เซนต์โจเซฟที่บรุกฟิลด์คุณพ่อเวอร์จูเล็กซ์ผู้เป็นบาทหลวงได้เตือนทุกคนว่าการประกอบพิธีการขับไล่ผีปีศาจนั้นอาจจะมีความรุนแรงถึงขนาดเสียชีวิตได้ จุดเริ่มต้นพิธีก็เหมือนกับมิสซาโดยทั่วไปประกอบพิธีไปได้สักพักอากาศที่อยู่บริเวณโบสถ์นั้นก็เริ่มจะเย็นเยือกพฤติกรรมของเดวิดก็เปลี่ยนไปสั่นไปทั้งร่างกายร่างกายกระตุกซ้ายทีขวาทีเริ่มมีเสียงโหยหวนออกมาจากตัวของเดวิดแล้วก็เริ่มด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายต่อบาทหลวง เจ้าปีศาจในร่างของเดวิดก็ต่อสู้กลับอย่างรุนแรงและมันดิ้นหลุดจากการพัฒนาการและก็วิ่งเข้าไปทำร้ายคุณพ่อทุกคนช่วยกันจับตัวไว้อย่างวุ่นวายจังหวะนั้นร่างกายของเดวิดก็ขยับและร่างกายบิดไปมาแบบคนที่ธรรมดาน่าจะทำไม่ได้ปีศาจตะโกนออกไปว่า พระเยซูจะต้องตายในนรก มันสู้สุดตัวเพราะรู้ว่านี่คือการต่อสู้สุดท้ายของมันจากนั้นอานี่ชเยจอห์นสันก็เอาไม้กางเขนไปวางที่หน้าผากของเดวิดเดวิดก็ดิ้นพล่านเดวิดแทบหายใจไม่ออก อานี่ทนเห็นความเจ็บปวดของน้องชายแฟนสาวไม่ได้จึงตะโกนใส่ปีศาจสุดเสียงว่าให้ปล่อยเด็กไปและเอาตัวของเขาไปแทน อานี่รับรู้ถึงความเย็นประหลาดที่สัมผัสตัวเขาจากนั้นเดวิดก็สงบลง ลอเรนได้พูดกับอานี่ว่าคุณพระช่วยคุณทำอะไรลงไปเอ็ดก็พูดกับอานี่ว่าคุณทำแบบนี้ไม่ได้เพราะนั่นมันคือการท้าทายปีศาจและเป็นการเปิดประตูให้ปีศาจเข้าโจมตีโดยตรง ในคืนนั้นปีศาจออกจากร่างของเดวิดไปแล้วในวันต่อมาเขาก็ใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติใช้ชีวิตในบ้านแกรเซลและเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง แต่นั่นมันไม่ใช่เลยมันไม่เคยสงบลงและปีศาจมันไม่เคยหายไปไหนมันรอจังหวะผู้คนที่เข้าใกล้ช่วงเวลาที่อ่อนแอที่สุดเท่านั้น หลายวันต่อมาคู่รักวอร์เรนก็ไปที่สถานีตำรวจเก่าของเมืองบรุกฟิลด์ตรงถนนเกรบิดเล่าให้ตำรวจฟังเรื่องของการประกอบพิธีการขับไล่ปีศาจให้กับเดวิดและวันนี้อาร์นี่ชเยจอห์นสันได้ท้าทายปีศาจที่สิงร่างเดวิดให้มาสิงร่างของเขาแทน รอเรนได้พูดพร้อมกับน้ำเสียงแห่งความโกรธว่าอาร์นี่ไม่ควรทำแบบนั้นเธอเห็นในนิมิตว่ามีการบาดเจ็บอย่างรุนแรงและมีการเสียชีวิตด้วยมีด เธอจึงรีบเตือนตำรวจก่อนจะมีเหตุการณ์อาชญากรรมเกิดขึ้นซึ่งตำรวจก็ได้แค่รับฟังแต่หลังจากนั้นเหตุการณ์เลวร้ายก็ได้เกิดขึ้นจริงๆอาร์นี่กับเดบบี้เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ด้วยกันเดบบี้ได้ทำงานในร้านตัดขนสุนัขและในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ผ่านไปห้าเดือนหลังจากการประกอบพิธีกรรมขับไล่ผีปีศาจให้กับเดวิดเช้าวันนั้นอาร์นี่กับเดบบี้ตื่นขึ้นมาด้วยอาการเหมือนกับคนไม่สบายแต่ทั้งสองคนก็ขับรถไปหาพี่น้องของอาร์นี่ที่บริดพอร์ตเพราะสุดสัปดาห์นี้พวกเขานั้นจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทุกคนไปกินข้าวที่บ้านอลันโบโนเจ้านายของเดบบี้ดื่มไวน์นิดหน่อยโบโนก็เริ่มโวยวายอาร์นี่บอกให้ทุกคนนั้นกลับตอนนี้เพราะไม่อยากมีเรื่องทุกคนเริ่มเดินลงบันไดออกไปจากนั้นอาร์นี่ก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย ราวหนึ่งถึงสองทุ่มก็มีโทรศัพท์เข้ามาที่บ้านของแกรสเซลเดวิดเป็นคนรับสายโดยเดบบี้ร้องไห้อยู่ที่ปลายสายก่อนที่เธอจะพูดอะไรออกไปเดวิดก็ได้เห็นนิมิตว่ามีชายคนหนึ่งเสียชีวิตจากการถูกแทงจูดี้บอกให้สามีรีบขับรถไปที่ร้านตัดขนสุนัขทันที จากนั้นเดวิดก็ได้บอกกับคนที่บ้านว่าอลันโบโนนั้นเสียชีวิตแล้วโดยอาร์นี่ชเยจอห์นสันถูกปีศาจเข้าสิงและมันฆ่าโบโน วิทยุตำรวจรับแจ้งเหตุที่เกิดขึ้นและทางตำรวจลาดตระเวนก็ไปที่ร้านของโบโนตำรวจได้รับแจ้งว่ามีการทะเลาะกันในอพาร์ตเมนต์ของโบโนโดยที่อาร์นี่กับโบโนนั้นดื่มกันจนเมามีปากเสียงกันทะเลาะกันชกต่อยกันแล้วก็ไปจบที่สนามหญ้าหน้าบ้านรับเลี้ยงสุนัขที่ห่างจากประตูหน้าบ้านเพียงแค่สี่เมตรครึ่งเท่านั้น อาร์นี่ได้หยิบมีดที่ใส่ปลอกขึ้นมาแทงอลันโบโนซ้ำๆจนล้มลงจากนั้นอาร์นี่ก็หนีเข้าไปในป่าเดบบี้คิดว่าน่าจะหนีไปบ้านของครอบครัวที่อยู่ไม่ไกลบนถนนโอ๊กโรฟ ในขณะเดียวกันเดวิดก็เห็นภาพนิมิตว่าอาร์นี่พร้อมกับมีดนั้นกำลังเดินไปที่บ้านของเขาเขารู้ทันทีว่าอาร์นี่ถูกปีศาจเข้าสิงแล้วและเชื่อว่าอาร์นี่จะมาฆ่าเดวิดครอบครัวจึงช่วยกันปกป้องบ้านเอาไว้ แต่ทางตำรวจก็สามารถจับตัวของอาร์นี่เอาไว้ได้เพราะคนขับรถพยาบาลที่ไปส่งโบโนที่โรงพยาบาลเห็นอาร์นี่กำลังเดินอยู่กลางถนนพอดีเขาจึงแจ้งตำรวจจับไว้ได้ก่อน ระหว่างการสอบปากคำอาร์นี่ก็บอกว่าไม่รู้ตัวเลยว่าเกิดอะไรขึ้นตำรวจจึงบอกว่าเขานั้นได้ฆ่าเพื่อนของเขาอาร์นี่ก็ได้ปฏิเสธกับตำรวจไปอาร์นี่พูดด้วยความเป็นปกติไม่ตื่นกลัวไม่ร้องไห้แต่จำเหตุการณ์ฆาตกรรมไม่ได้เลย อย่างไรก็ตามอาร์นี่ชเยนจอห์นสันก็ถูกดำเนินคดีจนได้ ทางสื่อมวลชนและสำนักข่าวได้รายงานว่าทนายฝ่ายจำเลยในคอนเนคติคัตจะพิสูจน์ว่าลูกความของเขานั้นไม่ได้ก่อเหตุฆาตกรรมเพราะจำเลยอายุเพียงแค่สิบเก้าปีกล่าวอ้างว่าถูกปีศาจเข้าสิงขณะลงมือ อาร์นี่ชเยนจอห์นสันอายุสิบเก้าปีเท่านั้นไม่เคยมีประวัติการใช้ความรุนแรงเลยแต่กลับถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมอลันโบโนเจ้าของอพาร์ตเมนต์ด้วยมีดเขาอ้างว่าถูกปีศาจสิงขณะลงมือและจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันเกิดเหตุ ส่วนเดบบี้แฟนสาวของอาร์นี่ก็ให้การยืนยันว่าเห็นแต่การผลักกันไปมาไม่เห็นการใช้มีดเธอรู้อยู่แก่ใจว่าแฟนหนุ่มของเธอนั้นถูกปีศาจเข้าสิงจริงๆเพราะเธอนั้นมีประสบการณ์ที่น้องชายถูกปีศาจเข้าสิงมาแล้วเธอมั่นใจว่าสามารถพิสูจน์สิ่งนี้ได้ด้วย อย่างไรก็ตาม มาร์ติน มินเนล่าทนายของจอห์นสันก็ไม่ได้อ้างหรือเอ่ยถึงปีศาจแต่อย่างใดในขณะขึ้นศาล เพราะรอรายงานการชันสูตรเท่านั้น และตัวของเขาเองก็ไม่ได้เชื่อเรื่องภูตผีปีศาจแต่อย่างใดด้วย และนั่นมันก็เลยทำให้เขาจำเป็นต้องหาข้อมูล โดยไปปรึกษากับเอ็ดและลอเรนวอร์เรน ซึ่งทั้งสองคนนั้นก็ได้บอกกับมาร์ตินไปว่านี่ไม่ใช่ฝีมือของอาร์นี่จอห์นสันอย่างแน่นอน มันเกิดจากปีศาจที่ควบคุมร่างของอาร์นี่ มาร์ตินก็ได้ตามไปที่บ้านของเอ็ดและลอเรนวอร์เรน ได้เห็นห้องเก็บของที่กลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์สิ่งเหนือธรรมชาติ และก็ได้เห็นตุ๊กตาแอนนาเบลอันเลื่องชื่อ ที่บ้านเอ็ดและลอเรนวอร์เรนก็ได้เปิดเทปบันทึกเสียงกว่า สิบ ม้วน กรณีที่เดวิดนั้นถูกปีศาจเข้าสิงให้มาร์ตินฟัง นำภาพถ่ายจำนวนมากมาให้ดู นั่นมันทำให้มาร์ตินรู้สึกว่าสิ่งที่เขาได้ยินและได้ฟังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องจริง เขาเชื่อในขณะที่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่น่าจะมีทนายคนไหนยอมรับว่าความให้กับอาร์นี่ได้ด้วย จากนั้นมาร์ตินก็ไปตามสืบจนพบว่าที่ประเทศอังกฤษมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วถึงสามคดี สองคดีแรกก็คือคดีวางเพลิง อีกหนึ่งคดีก็คือข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ แต่ทั้งสามคดีนั้นก็ได้ถูกตัดสินออกมาว่าจำเลยไม่มีความผิดเพราะถูกปีศาจเข้าสิงในขณะเกิดเหตุมาร์ตินจึงนำคดีดังกล่าวนั้นมาใช้อ้างอิงในการประกอบการพิจารณาดำเนินคดีของอาร์นี่ด้วย ไม่นานสื่อมวลชนก็ให้ชื่อคดีนี้ว่า The Devil Made Me Do It สื่อมวลชนบางสำนักก็ได้ตามไปที่บ้านของเอ็ดและลอเรนวอร์เรนและก็ได้รับอนุญาตให้นำเทปบันทึกเสียงของเดวิดที่ถูกปีศาจเข้าสิงนั้นนำไปออกอากาศในรายการวิทยุของพวกเขาด้วย นั่นมันก็ทำให้ทุกคนในอเมริกาสนใจคดีนี้ขึ้นมามากกว่าเดิมอีกหลายเท่า มีทั้งเชื่อและไม่เชื่อ ส่วนคนที่เชื่อก็มีหลายคน มีทั้งนักปีศาจวิทยาและร่างทรงอีกหลายคนเสนอตัวเข้ามาช่วย ส่วนคนที่ไม่เชื่อก็มองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ แม้แต่ข่าว พี่ชายคนโตของเดวิดก็ไม่เชื่อว่าการทำของอาร์นี่นั้นเกิดจากปีศาจเป็นคนสั่งให้ทำข่าวเล่าในมุมมองของตัวเองว่าในขณะที่เอ็ดและลอเรนวอร์เรนมาที่บ้านของเขาเพื่อทำการตรวจดูอาการของเดวิดเขาก็เห็นว่าเอ็ดกับลอเรนวอร์เรนนั้นคุยกับทุกคนในบ้านคุยกับทุกคนในครอบครัวของเดวิดแบบตรงๆเลยว่าอาการการถูกปีศาจเข้าสิงนั้นจะเป็นอย่างไรจะมีการด่าทอด้วยถ้อยคำที่รุนแรงการถุยน้ำลายใส่ข่าวก็สงสัยว่าทำไมจะต้องพูดเรื่องนี้กับทุกคนให้ได้ฟังด้วย และสองวันต่อมาจากนั้นเดวิดก็ทำตามทุกอย่างที่เอ็ดกับลอเรนวอร์เรนได้พูดไปและเมื่อเดวิดเกิดอาการแม่และทุกคนในบ้านก็เหมือนกับว่าจะตั้งใจบันทึกภาพกับบันทึกเสียงมากกว่าจะช่วยกันจัดการกับเดวิด ครั้งหนึ่งเดวิดมีอาการรุนแรงทำให้พ่อของเขานั้นเดินเข้ามากระชากเดวิดและสั่งให้สงบนิ่งและเดวิดก็สงบตามที่พ่อสั่งจริงๆ หรือแม้แต่ในคืนเกิดเหตุอาร์นี่แทงบรูโน่คาวกับพ่อก็ไปที่เกิดเหตุทันทีแต่ช่วยบรูโน่ไม่ได้เขารับรู้ว่าอาร์นี่กับเดบบี้พี่สาวของเขานั้นมีอาการหึงหวงกันเรื่องของบรูโน่ที่เป็นมือที่สามเป็นทุนอยู่ด้วยดังนั้นการอ้างว่าถูกปีศาจสิงนั้นก็จึงเป็นเรื่องไร้สาระหรือการแก้ตัวเท่านั้นรวมถึงการที่เดวิดน้องชายของเขาถูกสิงก็ถือว่าเป็นเรื่องไร้สาระด้วยเช่นกัน การไต่สวนคดีปีศาจฆาตกรรมเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ณ ศาลมณฑลแฟร์ฟิลด์ ผู้คนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ทางญาติฝั่งจำเลยก็ได้นำหลักฐานที่เอ็ดและลอเรนวอร์เรนมามอบให้ทนายความ โดยหวังว่าคณะลูกขุนนั้นจะเชื่อ ส่วนทางอัยการก็บอกว่าหลักฐานรวมถึงเรื่องราวของเอ็ดและลอเรนวอร์เรนพูดว่ามีปีศาจสั่งให้ทำนั้นเป็นเรื่องไร้สาระที่ทั้งสองคนนั้นนำมาเสนอในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาก็เพราะว่าต้องการผลประโยชน์จากการเงินเท่านั้น อย่างไรก็ตามมาร์ตินทนายความฝั่งจำเลยก็รู้ตัวว่าหากคดีนี้แพ้ลูกความของเขาจะต้องถูกตัดสินจำคุกถึง ยี่สิบห้า ปีหรืออาจจะถูกจำคุกตลอดชีวิตก็เป็นได้ซึ่งตัวของเขาเองก็หวังว่าคณะลูกขุนนั้นจะเชื่อในหลักฐานที่เป็นรูปธรรมมากกว่าหลักฐานที่เป็นเรื่องของความศรัทธาแต่ผู้พิพากษาก็ได้ให้ความเห็นว่าคำให้การที่ถูกปีศาจเข้าสิงนั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้คำพิพากษาในอังกฤษนั้นไม่สามารถนำมาใช้เป็นคดีอ้างอิงได้มันไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้และใช้ไม่ได้กับศาลในประเทศสหรัฐอเมริกาหลักฐานที่ได้มานั้นมันไม่ใช่วิทยาศาสตร์และไม่อนุญาตให้นำหลักฐานที่เกี่ยวกับปีศาจนั้นมาใช้ประกอบการพิจารณาคดี เมื่อทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับปีศาจไม่สามารถนำมาพูดได้ในศาล การอ้างอิงว่าปีศาจเข้าสิงจนทำให้อาร์นี่แทงโบรโน่นั้นก็พูดไม่ได้ มาร์ตินจึงแนะนำให้อาร์นี่พูดว่าสิ่งที่ทำไปก็คือการป้องกันตัวของเขาเอง เป็นการฆ่าผู้อื่นโดยที่ไม่เจตนา แต่ปัญหาก็คือรอยถูกแทงถึงสี่แผลนั้นไม่สามารถนำมาบอกว่าเป็นการป้องกันตัวได้ จากนั้นในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ก็เป็นวันพิจารณาคดี คำตัดสินที่ออกมาก็คืออาร์นี่ไม่มีความผิดฐานฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน แต่มีความผิดฐานฆาตกรรมโดยไม่เจตนา และตัดสินลงโทษสูงสุดในการจำคุกในเรือนจำถึง ยี่สิบ ปี เมื่อผู้พิพากษาอ่านคำตัดสินจบลง เดบบี้ก็วิ่งเข้าไปหาผู้พิพากษาแล้วก็บอกว่าเขาป่วย จากนั้นก็วิ่งออกจากห้องพิจารณาคดีทันที และเมื่ออาร์นี่ออกมา อาร์นี่ก็หอมเดบบี้ บอกให้เธอนั้นใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระ ส่วนเดบบี้ก็บอกว่าจะไม่มีวันทอดทิ้งอาร์นี่อย่างแน่นอน หลังจากการพิจารณาคดีจบลงนะครับแม่ของเดวิดก็ได้รับการติดต่อให้เดินทางไปที่ฮอลลีวูดที่นั่นเอ็ดและลอเรนวอร์เรนได้รออยู่ทั้งสองคนได้พูดกับแม่ของเดวิดว่ากำลังจะรวยเป็นเศรษฐีเพราะจะนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับลูกชายของเธอรวมถึงเรื่องของอาร์นี่แฟนหนุ่มของลูกสาวของเธอนั้นจะถูกนำไปเขียนเป็นหนังสือครับ เอ็ดบอกกับคนเขียนหนังสือว่าจะต้องเสริมเรื่องนั้นให้น่ากลัวขึ้นไปอีกเพราะคนเหล่านั้นชอบเรื่องน่ากลัวและอีกหกเดือนต่อมาเอ็ดและลอเรนวอร์เรนก็ได้นำสัญญามาให้กับแม่ของเดวิดได้เซ็นครับ พ่อและแม่ของเดวิดได้เงินค่าลิขสิทธิ์เพียงแค่ สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์เท่านั้นส่วนเอ็ดและลอเรนวอร์เรนก็ได้เงินไปถึง แปดหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐและก็ยังได้เงินค่าลิขสิทธิ์จากหนังเรื่อง The Devil Made Me Do It อีกด้วย The Devil Made Me Do It ก็เป็นชื่อภาคต่อของหนังเรื่อง The Conjuring ในภาค สาม คนเรียกผีมัจจุราชบงการที่ฉายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หนังก็เล่าเรื่องราวของเอ็ดและลอเรนวอร์เรนนักปีศาจวิทยาที่ต้องมาพัวพันกับปีศาจที่ดลบันดาลใจให้เกิดการฆ่าอันโหดเหี้ยมทารุณก็ถือว่าเป็นแฟ้มคดีหนึ่งที่สะเทือนขวัญที่สุดในประวัติศาสตร์โดยผู้ก่อคดีอ้างว่าเกิดจากการที่ถูกปีศาจเข้าสิงด้วยครับ โดยหนังนะฮะเล่าเรื่องราวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เอ็ดและลอเรนวอร์เรนได้ไปประกอบพิธีกรรมการขับไล่ปีศาจให้กับครอบครัวแกรสเซลในคอนเนคติคัตครับ โดยเจ้าปีศาจร้ายเนี่ยได้เข้าสิงร่างของเดวิดแกรสเซลวัย สิบเอ็ด ขวบ แม้บาทหลวงคลาสนอตจะเข้ามาประกอบพิธีในการไล่แล้วก็ตามนะฮะแต่เจ้าปีศาจเนี่ยมันก็มีอำนาจมากเกินกว่าจะไล่ได้มันแผงฤทธิ์ทำลายทุกคนที่อยู่ในนั้นแถมยังทำให้เอ็ดนั้นปางตายด้วยซ้ำครับ ก่อนที่เรื่องราวนั้นจะเลวร้ายลงไปอาร์นี่จอห์นสันแฟนหนุ่มของเดบบี้แกรสเซลพี่สาวของเดวิดก็ได้พูดกับเจ้าปีศาจที่สิงร่างของเดวิดว่าให้ปล่อยตัวของเด็กไปแล้วก็มาสิงร่างของเขาแทน จอมปีศาจในร่างของเดวิดก็มองหน้าแล้วก็ยิ้มให้กับอาร์นี่และก็เข้าร่างของอาร์นี่ทันที ในขณะที่ทุกคนกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทางเอ็ดก็ได้เห็นว่าปีศาจนั้นย้ายร่างที่สิงจากเดวิดไปสิงร่างของอาร์นี่จริงและทุกอย่างนั้นก็สงบลง จากนั้นอาร์นี่จอห์นสันก็เริ่มเห็นภาพหลอนครับจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวและในวันหนึ่งเขาได้เข้าไปที่บ้านของโบรโนที่เดบบี้ทำงานอยู่เขาได้เห็นโบรโนนั้นเป็นปีศาจจึงใช้มีดแทงโบรโนหลายแผลและนี่ก็คือการก่อคดีฆาตกรรมในเมืองนี้เป็นครั้งแรกในรอบนับร้อยปีเลยนะครับ อาร์นี่จอห์นสันถูกจับเข้าคุกและถูกตัดสินให้มีโทษประหารชีวิตในข้อหาฆ่าคนตายครับแต่เอ็ดและลอเรนวอร์เรนก็รู้ดีว่าอาร์นี่ตอนกระทำเหตุฆาตกรรมนั้นน่ะเขาถูกปีศาจเข้าสิงทั้งสองคนจึงรีบหาทนายที่เก่งที่สุดมาช่วยในคดีนี้ครับ ในระหว่างที่ยื่นอุทธรณ์นะฮะ เอ็ดและลอเรน วอร์เรนก็ต้องหาทางพิสูจน์ให้ได้ว่าปีศาจเข้าสิงอาร์นี่จริงๆและสั่งให้เขาเนี่ยกระทำฆาตกรรมนะฮะซึ่งเนื้อเรื่องในช่วงนี้ค่อนข้างเดินตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงครับแต่ก็ยกให้เอ็ดนั้นเป็นพระเอกแบบสุดๆไปเลยนะฮะแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยตั้งใจจะช่วยครอบครัวแกรสเซลจนถึงขนาดที่ว่าเอาชีวิตตัวเองเนี่ยเข้าแลกเลยทีเดียวครับ ซึ่งในชีวิตจริงนะฮะเอ็ดและลอเรน วอร์เรนเนี่ยได้เงินจากเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวของเกรสเซลเป็นอย่างมากครับครอบครัวเกรสเซลเนี่ยไม่ได้รวยขึ้นเลยนะฮะพวกเขารู้สึกว่าถูกเอ็ดและลอเรน วอร์เรนกำลังหลอกพวกเขาอยู่ครอบครัวเกรสเซลบอกว่าเอ็ดและลอเรน วอร์เรนเนี่ยถนัดในสิ่งที่ทำรู้วิธีพูดกับคนและดูว่าต้องหลอกล่อคนยังไงแถมยังสรุปว่าทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นนักต้มตุ๋นชั้นยอดอีกด้วยครับ ส่วนเดวิดที่ถูกปีศาจเข้าสิงก็รู้อย่างเต็มอกว่าอาร์นี่เนี่ยนะฮะไม่ผิดครับเพราะถูกปีศาจเข้าสิงจริงๆจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก อาร์นี่ ชเยนจอห์นสันก็ได้แต่งงานกับเดบบี้แกรสเซลในเรือนจำอย่างมีความสุขครับ อาร์นี่ ชเยนจอห์นสันถูกปล่อยตัวจากเรือนจำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับเขากับเดบบี้แกรสเซลเนี่ยครองรักกันจนเมื่อเดบบี้เสียชีวิตไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เองครับ จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำให้เดวิดแกรสเซลหันเข้าหาศาสนาเข้าโบสถ์ถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่ถูกปีศาจเข้าสิงอีกเลยนะฮะแต่เขาก็รู้จักวิธีการป้องกันตัวและรู้ว่าหากเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นเขาจะสวดมนต์บทไหนและชีวิตของเขานั้นจะต้องเดินหน้าต่อไปครับ คดี The Devil Made Me Do It นั้นได้สร้างบาดแผลในใจให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้อง อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่พ่อและแม่ของตระกูลแกรสเซลเสียชีวิตไปข่าวลูกคนโตของบ้านที่ไม่เชื่อเรื่องภูตผีปีศาจอยู่เป็นทุนอยู่แล้วนะฮะก็อยากรู้ความจริงและสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งที่เดวิดนั้นถูกปีศาจเข้าสิงเมื่ออายุสิบเอ็ดขวบเขาจึงค้นจดหมายและบันทึกจำนวนมากที่แม่ได้เขียนเอาไว้ซึ่งมีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งที่เขียนเอาไว้ด้วยครับ ในจดหมายนั้นเขียนว่าทุกคืนทุกคนในครอบครัวกินยาไปแล้วไม่มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น เมื่อคราวค้นต่อก็รู้ว่าแม่นั้นชอบเอายาโซมิแนกยาคลายเครียดและยานอนหลับผสมในอาหารให้กับทุกคนได้กินเป็นเวลานานเหตุผลก็คือแม่ต้องการควบคุมทุกคนในบ้านให้อยู่แบบนิ่งๆ แต่เมื่อกินติดต่อกันแล้วยาก็จะส่งผลให้ผู้กินนั้นมีอารมณ์ที่ปรวนแปรน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นและมักจะเห็นภาพหลอนซึ่งก็มีความเป็นไปได้ครับว่าเดวิดที่กินยาตัวนี้ติดต่อกันอย่างยาวนานนั้นจนทำให้เขาเห็นภาพหลอนและคิดว่าตัวเองนั้นถูกปีศาจเข้าสิง แต่ตัวของเดวิดเองเมื่อโตแล้วนะฮะก็ไม่เชื่อสิ่งที่เขานั้นสันนิษฐานเขาเชื่ออย่างสุดใจว่าตอนที่เขาอายุสิบเอ็ดขวบนั้นเขาถูกปีศาจเข้าสิงจริงๆและแม่ก็ไม่มีทางวางยาพวกเขาอย่างแน่นอน เดวิดได้เล่าต่อไปว่าเขาทำงานเหมือนกับพ่อที่ชอบซื้อของไม่ดีมาซ่อมหาอะไรมาทำเพื่อไม่ให้ตัวเองนั้นว่างเพราะถ้าว่างเมื่อไหร่ก็มักจะก่อเรื่องขึ้น จากนั้นสารคดี The Devil on Trial พิพากษาปีศาจก็จบลงณตรงนี้